การที่เราไม่สามารถผ่อน SpayLater ด้วยการสแกน QR Code ในร้านค้าต่างๆนะครับ แล้วตอนเราสแกนวงเงินสูงๆ ระบบจะไม่ยอมให้เราเลือกการจ่ายเงินด้วย SpayLater เพื่อทำการผ่อนนะครับ มันเกิดจากการโดนจำกัดวงเงินการทำธุรกรรมต่อวันหรือว่าต่อครั้งนะครับ ซึ่ง standard แล้วของแต่ละคนจะโดนจำกัดไม่เหมือนกันนะครับ บางคน 10,000 บางคน 8,000 หรืออาจจะมากหรือน้อยกว่านั้นก็แล้วแต่ ตัวบุคคลนะครับ วิธีการปลดล็อกวงเงินการทำธุรกรรมนะครับทำได้ดังนี้นะครับ โดยเราสามารถเข้าไปทำได้ใน 2 แอปนะครับ นั่นก็คือแอปของ Shopee หรือว่าแอปของ Shopee Pay นะครับ ถ้าเป็นแอป Shopee นะครับ เราก็เปิดแอปเข้ามานะครับ มาที่ มุมด้านล่างนะครับ ที่ว่าเขียนว่าฉันนะครับ จากนั้นเข้ามาที่ Shopee Pay นะครับ แล้วเข้ามาที่ ด้านล่างเหมือนเดิมครับที่ฉัน เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วเราจะเห็นเมนูที่เขียนว่าจำกัดการทำรายการต่อวันนะครับ อย่างเช่นตัวอย่าง ในนี้นะครับก็จะเป็นการจำกัดไว้ที่ 8,000 บาท ถ้าเราไปสแกนจ่ายผ่อนที่เกิน 8,000 ระบบมันก็จะไม่ให้เราเลือกการชำระด้วย SpayLater นะครับ เราก็มาเพิ่มวงเงินนะครับ ให้มันมากกว่า วงเงินที่เราจะทำรายการนะครับ เช่นในตัวอย่างผมก็เปลี่ยนเป็น 20,000 แล้วกดบันทึก ระบบมันก็จะให้เรายืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้านะครับ พอสแกนใบหน้าเสร็จก็จะสามารถใช้วงเงินได้ทันทีนะครับ ส่วนวิธีการทำด้วยแอป Shopee Pay นะครับ เราก็เข้าเมนู Shopee Pay นะครับ เหมือนกันเลยครับ ตรงที่ฉันด้านล่าง แล้วมาที่ตั้งค่า แล้วเราจะเห็นการ วงเงินการทำรายการต่อวันเหมือนกันนะครับ เมนูเหมือนกัน แล้วก็ การปลดล็อกก็เหมือนกันนะครับ บันทึกก็สแกนยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าครับ ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ สแกนวงเงินสูงๆแล้วทำรายการไม่ได้ ระบบไม่ยอมให้กดเลือกการชำระด้วย Shopee Pay SpayLater นะครับ ก็ มาดูการจำกัดการทำรายการต่อวันก่อนนะครับ ว่าเราจำกัดไว้ที่กี่บาทนะครับ แล้วก็ไปปลดล็อกวงเงินซะ มันก็จะสามารถทำรายการได้ แต่เราต้องดูวงเงินคงเหลือของเราด้วยนะครับ ว่าเพียงพอต่อการชำระการทำรายการณ ตอนนั้นๆไหมครับ ถ้าวงเงินเราไม่พอมันก็ไม่สามารถเลือกได้เหมือนกัน